ควรที่ถ้าพี่ชอบกินเนื้อนะอยู่บ้านเนี่ยพี่ควรจะกินเนื้อกิโลนึงประมาณสัก700-800 บาทราคาผมนะผมรู้จักพันหนึ่ง
ดูจริงๆเฟรมอ่ะ
ร้านยิวอ่ะพี่ขายกำละ 12 บาท
ผมเห็นวันนั้นน่ะขายอยู่ 12,000พร้อมเฮดช็อป
ขายเขา10 กิโล12 แต่เขาก็ขายกำละ12 บาท
แต่โชว์แบบ
เวลาเขาเสร็จที่ส่งกลับมาที่เขา 12 บาท
อยู่ในขายดีเหรอเข้ามาผมเห็นประจำเลย
ขายดีกัน
เฟซบุ๊กก็มี
คุณยุทธสวัสดีค่ะค่ะเป็นไงคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตะกี้แฟนก็เพิ่งมา
อ๋อเหรอคะสบายดีเนอะ
ไทเป
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ตลาด
ก็
TOT ก็คึกคัก
ไม่ คึกคักเนาะคนเยอะดีคนเยอะดี
แต่เขาก็กังวลเรื่องโควิดกัน
ใช่ก็มันพอดีเนาะมันมีเรื่องราวมาไม่เป็นไรก็ช่วยกันป้องกันตัวเอง
ทานอะไรมายังครับ
<laughs> คะ
ทานอะไรมายัง
อ๋อค่ะทานมาเรื่อยๆทานมาเรื่อยๆค่ะค่ะแล้ววันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียวครับแต่มีพี่ๆมาช่วยสองคน
อ๋อค่ะ อ๋อ
พี่เขามาช่วย
ค่ะค่ะได้ได้ได้ค่ะ
โอ้ดีจังเลยทำยูทูบเบอร์นี่อยากทำบ้างนะเนี่ย
อ๋อก็เรา
ว่างๆจะปรึกษาทำไง
อ๋อเราก็ทำไปเรื่อยๆ <laughs> สู้ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้นะ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อผมทำแต่อย่างนี้
ค่ะ ได้ได้
ได้ขอดโรนินอันเดียวเหรอ
ของพี่เหรอ
อะไรวะ
เอาเซเว่นผมนี่ผมมีขายเซเว่นเฮดช็อป
พี่ข้าวไง ที่เขาไม่กินพี่กินเลย
มาดูไม่ปล่อย เซเว่นเอาเปล่า เซเว่นผมขายอยู่89,000เพราะเฟรม จาก150,000เหลือ89,000
ไอ้ที่พูดถึงไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
เซเว่นเลเว่น
โอเคถ้าเขาบอกเซเว่นอีเลฟเว่นมาผมรู้จัก เราขายนี้
อันนี้รถใครคะนี่คุณพี่ยุทธ
รถลูกค้าครับ
อ๋อเหรอเอามาโชว์เหรอ
อันนี้มันมา
<laughs> โชว์หรือขาย
ไม่ได้ครับเอามาปรับเปลี่ยนสับ
สามชิ้นสามชิ้น
อ๋อ
จาน
5,500ครับ
มาตัดแต่งอะไหล่อ๋อมาเว้ยมี
มาตั้งสับจาน
service ให้ด้วยเหรอ
<laughs> สวีทนอกสถานที่
อ๋อ
อ๋อ
ผมบอกพอดีมันใกล้กว่าตอนที่เราถ้าเราขับรถไปนู่นมันใกล้กว่าแต่นี่มัน
ก็ดีไม่ได้แล้วรับครั้ง 3.8
อ๋อ
ใกล้บ้านเนี่ยครับ
ค่ะค่ะโอ้ดีจังเลย
อ่า
โอ้มีบริการ service เรียบร้อย
แคมรอนนี่มันทำกล้องด้วยนี่หว่า
อืม
ฮะ
พี่ลองดู
เหมือนเควินไคเห็นไหมมันทำเกงในด้วยแล้วมันทำจักรยานด้วย
ทำแล้วหมด
แม่ดีเจ้าเลย
ฮะ โอ๊ยตั้งแล้ว ลองดูมันต้องแช่นิดนึง แต่ผมคิดว่ามันปัญหามันอยู่ที่สับจาน
เนี่ยเป็นรถในฝันนะสมัยก่อนนะอยากได้ ไอ้สีนี้เลย
สมัยเด็กๆผมไปยืนดูเพื่อนอยู่เวลาเขาได้มาจากซื้อมาจากอเมริกาแล้วแปะมือเดียวแบบ ซิลเวอร์วี
ไว้ค่อยเจอกันนะคะคุณยุทธ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
XTR เนี่ยต้องหาสีขาว หลังจาก06นี่เป็นปีอะไรวะ
พี่น้อยมายังเนี่ย ยังไม่เห็นใช่ไหม มันไม่เจอกันที่ไหนครับ กูหัวห้อง เอาเหรอ ยังบอกกับแฟนเลยตอนเย็นเฮ้ยแก๊งมอไซค์มาแม่งจะเสียงดังเปล่าวะแล้วก็คิดแบบเราก็ไม่ยังไม่เห็นหน้าคือก็ใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดมาเต็มไง แล้วบอกมอไซค์มาแม่งจะเสียงดังเปล่าวะ แต่ก็ไม่ดังตอนเช้า
อ๋อมีรองเท้าด้วย
พี่ป้อมไหนๆอยู่ตรงนั้นแล้วเรียง
เดินไปดูปะโถ มาไงวะ
โอ้วันนี้มีรองเท้าด้วย
หนูเรียงไม่ถึงแล้ว
มีรองเท้ามาด้วยเหรอคะคราวเนี้ย
ค่ะรองเท้าด้วยค่ะ
ขายกระเป๋าแล้วก็มีรองเท้าด้วย
เพราะคราวที่แล้วลงได้ดูอยู่
เออคลีน
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะใช่ อ๋อเหรอค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้นักหมาเก่าแล้ว 3 เดือนขี่ชิบหายแล้วผมไม่ได้มาแต่ห้อง
แน่นเลยตลาดนกฮูกของแน่นเลยนะ
คือแบบ บาร์แม่งแดง
รับคนละครึ่งด้วยนะคะ
รองเท้าคู่เท่าไหร่คะเนี่ย
รองเท้าคู่ละ1,200ค่ะ
อืม โอ้สวยนะ โอ้ใส่เที่ยวสบายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ รองเท้าคลีน
อืม
ค่ะ
อันนี้มันรักษาความสะอาดยังไงได้คะ ตัวหนัง
ก็เอาแปรงสีฟันอ่อนๆซัก
อืมอืม
น้ำสบู่ได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าชุบน้ำก็ได้นะ น้ำหมาด
ถ้ามันเลอะมากก็ใช้แปรงฟันกับสบู่ทำความสะอาดได้เลย
มีผลิตภัณฑ์เพิ่มเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณนะคะ
ค่ะดีจัง
พี่
มีหลากหลายมีหลากหลาย
พี่ แนะนำหมวกให้หน่อยสิหมวกใส่สำหรับปั่นทัวริงอ่ะปั่นทางไกลอ่ะ
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่า
กันร้อน
หมายถึงว่าเอาครอบหมวกไว้เหรอ
ใส่ข้อกับหมวกเราอ่ะพี่
อ๋อไหนขอดูหน่อยสิคะ
เป็นฝีมือของคนไทยค่ะ คนไทยเย็บเอง
อา
หนูเย็บเอง
อ๋อ
ใส่กันร้อนได้
อ๋อ ก็คือเอาหมวกจักรยานเนาะ
ใส่หมวกจักรยานแล้วก็ครอบไป
แล้วก็ครอบไปแล้วก็รัดไว้ใช่ไหมคะอ๋อ
จ้ะเนี่ยรัดไว้ตรงนี้
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยอันเนี้ยไว้รัดคาง
อาสมมุตินะเดี๋ยวนะ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะทำเป็นแบบคาวบอยเราก็ขึ้นมาอย่างนี้พี่
ค่ะ สมมุติว่า ก่อนที่จะเอาหมวกใส่มันเป็นยังไงคะ
เอาออกมาก่อนให้มันเห็นแต่หมวกจักรยาน
ได้ไหมคะเออ อาได้ไหมคะเออ วิธีการเนาะสมมุติว่าอันนี้มีเรามีหมวกจักรยานหนึ่งอันนะคะ
หมวกจักรยาน
แล้วเราก็มีเนี่ยเราก็ไปซื้ออันนี้มาใส่เนาะมันจะดียังไงใช่ไหม
กันร้อน
อาค่ะ
ปั่นไกลๆอ่ะพี่กันร้อนได้สบายเลย
ค่ะ อาวิธีการนะคะก็ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เจ้าของทำให้ดู โอ้ครอบไปเองแค่นั้นเองเนาะ
จ้ะแล้วก็รูดให้กระชับ
อุ๊ย อุ๊ยง่ายๆเลยไม่ยากเลยไม่ยากเลย
ง่ายมาก
ค่ะง่ายมากง่ายมาก โอ้สบายเลยอย่างงี้เราก็ไม่ต้องกลัวหน้าเราดำใช่ไหมอา
ใช่หน้าไม่ดำแล้วต่อไป
อาหน้าเราก็จะสวยขึ้นเลยคราวนี้ นี่เราใส่ให้ดูด้วยสิคะใส่ให้ดูด้วยอา อุ๊ยน่ารักอะ โอ๊ยโอเคเลยอย่างงี้ช่วยปกป้องเราผิวพรรณเราเออ
สาวๆที่กลัวหน้าดำหน้าจะไม่ดำอีกต่อไป
อืมๆ ใช่ๆค่ะดีมากเลยค่ะ อ่า
ถ้าอยากจะเป็นเหมือนคาวบอยก็เอาตัวนี้ขึ้นไปนะคะ
ก็ อ๋อเราจะมีวิธีการ
รัดได้
ปรับทรงได้ตามชอบ
อ๋อเป็นคาวบอยสาว
เป็นสาวคาวบอยเทๆ
โอ้เป็นคาวบอย่สาวเท่ๆอย่างงี้นี่เองโอ้ค่ะ ไม่ทราบว่าราคาเท่าไรคะ
590 บาทค่ะต่อรองได้นะคะ
อา ค่ะค่ะก็
มีคนละครึ่งนะคะ
โอ้รับคนละครึ่ง
แอปเป๋าตังใช้ได้ค่ะ
เออ <chuckles> ค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกทีดีกว่าเนาะ เผื่อว่าเขาถามเบอร์โทรอา ค่ะ ค่ะ
097-128-9729 ค่ะ
ค่ะ
พึ่งค่ะ
คุณผึ้งค่ะได้ค่ะก็มีทั้งกระเป๋าทั้งหมวกเนาะ
จ้า จ้ากระบอกใส่แก้วเยติ
กระบอกใส่แบบ Touring Touring
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ค่ะ
ติดแฮนด์จักรยาน
อา
กระเป๋าใส่ power bank
เหมาะ
โทรศัพท์แล้วก็
เหมาะสำหรับคน Touring เลยเนาะ มีทุกอย่าง
แล้วนี่ก็อเนกประสงค์กระเป๋าอเนกประสงค์
อาใช่ๆโอ๊ยเราซื้อไป
ใส่แก้วน้ำได้ด้วย อันนี้ก็ราคา400 บาท
โอ้สวยนะคะนี่
อันนี้ราคา190 บาท
อาใช่อันนี้
ส่วนไซส์เล็ก150 บาทค่ะ
อันนี้เราใช้แล้วแบบนี้เราใช้แล้ว
จ้า
แต่อันนี้เก๋ดีอันนี้เก๋ดี
เก๋ดี
อันนี้
ใส่กระดาษโน้ตได้เป็นอเนกประสงค์
อืมอืม ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยฝีมือคนไทยฝีมือคนไทย
จ้ะ
นี่ก็จะใส่มาเป็นแบบนี้
ใส่แล้วเป็นแบบนี้
อาใส่แล้วก็จะอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ
ถ้าโทรศัพท์ใบ โทรศัพท์เล็กๆก็ใส่ได้นะ
ค่ะ อ๋อ
ใส่ปากกา
ปากกาเหน็บเหน็บเหน็บได้เนาะเออ
อเนกประสงค์ได้ จ้ะ
มันมีล้อเดียวเลยนะ
กระบอกน้ำร้อนน้ำเย็นใส่ได้หมด
โอเคก็ติดต่อคุณพึ่งได้เลยเนาะ
จ้า
อา
แล้วนี่ติด เขาเรียกกระเป๋าอะไร
อันไหนคะ
กระเป๋าเฟรมติดได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วแต่จะไป
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
adapt เอาว่าติดตรงไหน
อืมๆๆค่ะๆติดตรงนั้นก็ได้อาค่ะ
ปกติติดตรงนี้ นี้ก็ได้
โอ้โฮเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ฝีมือคนไทยค่ะ
ฝีมือคนไทยใช่ๆ
เย็บเองขายเองอันนี้ของคุณมอลลี่นะคะ
เออ ค่ะใช่อา มีที่ตอนนั้นเอ๊ะจำได้ว่าคราวที่แล้วมีอะไรนะที่ใส่ขวดน้ำเนาะที่แบบว่าใช่ไหม ที่เป็นหุ้มขวดน้ำอะที่เป็นหนังไหม
นี่แหละ
มีไหม
อ๋อ อันนั้นหมดไปแล้วค่ะหมดรุ่นไปแล้ว
ไปแล้วอ๋อ เออๆ ก็เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเรื่อยๆเออๆๆ
จ้า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สนใจติดต่อได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาที่ตลาดนัด TOT ก็เสาร์
เสาร์แรกของเดือนค่ะ
ต้นเสาร์แรกของเดือนนะคะ ที่ตลาดนัด TOT แจ้งวัฒนะเนาะค่ะค่ะ
ค่ะ มีเสาร์เดียว
ค่ะค่ะอดใจไว้มาเดินหนึ่งครั้งต่อเดือน <laughs>
เสาร์หน้าวันที่เท่าไหร่
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยให้เขาติดตามใน
ยังไม่ระบุ
Facebook ของตลาดนัดอะมันจะมี Facebook ของ อา ไบสแวปใช่ใช่
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะค่ะ